สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ อ้อยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็อยู่เกม 7บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมา PVP ในโหมดสามัญเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมบอกเลยเพื่อนๆลิเลียคริสต์มาสเนี่ยมันเป็นของดีจริงๆนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นอีกทีมหนึ่งต้องบอกว่า core ทีมเนี่ยมันก็ค่อนข้างเหมือนเดิมนะ เปลี่ยนเพียงแค่ตัวเดียวครับ วันนี้นะผมจะไม่เล่นดัตตัวใหม่นะครับ ดัตธาตุความมืดนะ ก็จะมาเล่นเป็นทีมเผ่ามนุษย์ลูกผสมนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้ดัตตัวใหม่นะครับ อาจจะมาลองเล่นทีมนี้ก็ได้นะ เพราะว่าผมคิดว่าทีมนี้เนี่ยมันก็น่าจะไปต่อกรกับ meta ปัจจุบันได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยยังแค่คิดนะ เดี๋ยวเราต้องไปดูภาคปฏิบัติด้วยครับว่ามันจะ work หรือเปล่านะ แต่ก่อนที่จะไป PVP นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็มีข่าวนะครับ เล็กๆน้อยๆมา Update ให้กับเพื่อนๆด้วยครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับจริงๆมันมี Update มา 2-3 วันแล้วนะ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำคลิป Update เลยนะครับจาก 7DS League นะครับ ล่าสุดเนี่ยเขาก็มี spoil นะครับตัวละครใหม่ที่จะ Update ลงเกมนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า spoil เกม 7 บาปเนี่ยมันค่อนข้างตรงเกือบ 100%นะ เพียงแค่ว่ามันจะ Update เข้าเกมเมื่อไหร่เท่านั้นเองครับสำหรับตัวละครที่หลุดออกมาในรอบนี้นะครับมีถึง 3 ตัวละครสำหรับตัวแรกนะครับเอเลเต้นะครับธาตุเนี่ยจะเป็นสีแดงครับซึ่งต้องบอกว่าธาตุเนี่ยมันตรงกับตัวเก่านะก็ไม่รู้ว่าจะได้ไม้ตายใหม่ด้วยหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นร่างใหม่แบบยกเครื่องเลยก็ได้นะอันนี้เนี่ยก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นยังไงนะส่วนตัวที่2นะครับอันนี้เป็นตัวละครใหม่ที่ยังไม่ได้ Update ลงเกมนะครับจะเป็นเนื้อเรื่องจาก Ragnarok นะครับสกาดินั่นเองครับซึ่งธาตุที่ออกมานะครับจะเป็นสีเขียวหรือว่าธาตุพลังชีวิตนะก็สำหรับสกาดินะครับถ้าเกิดใครที่ไม่รู้นะครับว่าเป็นตัวไหนนะก็จะเป็นนี่เลยครับ <laughs> อาเจคนนี้นะบอกเลยว่าอาจจะมีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่กำลังรออยู่นะเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ อาเจสกาดินะครับเตรียมเพชรดองไว้ได้เลยนะแล้วก็ตัวที่3ครับตัวนี้นี่น่าจะเด็ดที่สุดแล้วครับนั่นก็คือ Elizabeth บลัดนะครับซึ่งธาตุของมันเนี่ยเพื่อนๆมันคือธาตุแสงครับสำหรับธาตุแสงเนี่ยปัจจุบันนะครับยังไม่มีตัวไหนเข้าเกมเลยนะแล้วมันก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าธาตุความมืดออกมาตัวแรกมันเป็นดัตไปแล้วใช่ไหมธาตุแสงเนี่ยมันก็ควรเป็น Elizabeth นะครับเพราะว่าของเขาคู่กันนะ2คนนี้นอกจากนี้นะครับมันยังมีนี่ด้วยเพื่อนๆ costume โกเทอร์ชุดใหม่นะครับก็สำหรับใครที่ยังอัปเกรด costume ไม่ครบเนี่ยอาจจะรอดู costume นี้ก่อนก็ได้นะ stat เนี่ยมันอาจจะดีกว่าในปัจจุบันก็ได้นะครับโหเอาจริงหัวเนี่ย <laughs> เป็นเทพมาเลยนะคือเหมือนอะไรอะเทพซุดเหรออันนี้คือชุดซุดหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ สำหรับ Elizabeth Blood นะครับ จริงๆ ก่อนหน้านี้วันที่ 8 เนี่ย มันมี Update มารอบนึงนะว่าจะมี Elizabeth ตัวนี้ออกมานะครับ เพราะว่ามันมีปั้นโมเดลออกมานะเพื่อนๆ แล้วก็มีเป็นคลิปนะครับหลุดมาด้วยนะ ตรงนี้เขาบอกว่ามันอยู่ใน guild นะครับ จะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไร motion ใน guild นะ เวลาไปเดินเล่นไปนั่งอะไรพวกนี้นะครับ แต่ทาง 7DS League เนี่ยเขาก็ไม่ชัวร์เพื่อนๆ เพราะว่าช่วงหลังนะครับทางทีมงานเนี่ยเขารู้นะว่ามันมีคนขุดข้อมูลนะ แล้วก็พยายาม add ข้อมูลหลอกนะครับมาค่อนข้างเยอะนะ แต่หลังจากที่ข้อมูลล่าสุดที่มันหลุดออกมานะครับ ผมว่า Elizabeth Blood ธาตุแสงเนี่ยน่าจะมา 100% แล้วนะ ซึ่ง Elizabeth ตัวใหม่นี้นะครับหลายๆคนก็คิดว่ามันอาจจะเป็นตัว festival ต่อไปหรือเปล่านะครับ แต่ตรงนี้ก็ไม่แน่เพื่อนๆมันอาจจะเป็นอยู่ในตู้ธรรมดาก็ได้นะ เพราะว่าปัจจุบันนะครับเซิร์ฟเราเนี่ยมันยังไม่จบเลยนะ แล้วก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันจะมี Festival Part 3 หรือเปล่า หรืออาจจะต้องรอ Festival อีกประมาณ 1 เดือน 2 เดือนอะไรแบบนี้นะครับ ถึงจะมานะ Elizabeth ตัวนี้ ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามดูอีกทีครับ ยังไงถ้ามันมี Update เนี่ย เดี๋ยวผมจะรีบมา Update เพื่อนๆให้เร็วที่สุดเลยละกัน ก็เสียเวลาพูดข่าวไปเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไป PVP ของวันนี้กันเลยครับ นี่เลยครับสำหรับทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทีมนี้ครับ ข้างหน้า 3 ตัวละครเนี่ยผมก็จะเล่นเป็นเผ่ามนุษย์นะ ส่วน support เนี่ยผมก็ยังคงใช้เป็นเซลดิสเฟสนะครับสำหรับดัตมืดตัวใหม่นะครับผมเปลี่ยนเป็นอาร์เธอร์แทนนะ เพราะว่าผมคิดว่า damage หลักๆเนี่ยลิเลียนะครับน่าจะพอเก็บศัตรูนะลิเลียคริสต์มาสนะครับแล้วอาร์เธอร์เนี่ยมันมีความสามารถในการ buff พวกพ้องนะครับพลังชีวิตสูงสุด 30% แล้วก็ damage ที่สร้างได้เพิ่มอีก 20% ด้วยนะ ถ้ามันเป็นเผ่ามนุษย์นะครับ บอกเลยว่า comp นี้เนี่ยจะทำให้ลิเลียของเรานะครับโจมตีแรงยิ่งกว่าทีมเก่าอีกนะ ก็สำหรับอาหารที่กินนะครับแน่นอนระดับพลังต่อสู้นะครับเพราะว่าลิเลียของเราเนี่ยมันสามารถเก็บศัตรูได้ใน turn แรกนะครับโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลุยเลยดีกว่า 3 2 1 ไปครับโอเคครับมาโอ้โหเราได้เริ่มก่อนแบบเฉียดฉิวนะโอ้โหมีทั้งลิเลียนะครับมีทั้งคิงมีทั้งเคียวทีมเขาจริงๆน่ากลัวมากนะก็เอาไงดีเนี่ยผมว่าผมเก็บเคียวก่อนนะครับเพราะว่าเคียวเนี่ยน่าจะเป็น key หลักของเขาเลยนะมาไปครับ
あら、この程度なの？
โอเคเรียบร้อยครับคือฝั่งตรงข้ามเนี่ยถ้าไม่มี debuff นะลิเลียเนี่ย damage จะหายไปเยอะมากครับโอเคหวังว่าอย่ามี debuff แล้วกันโอเคเบามาก <laughs> เบามากคิงเบามาก
この程度なの？
นี่ครับผลของการไม่มี debuff นะลิเลีย
この程度なの？
ถ้าไม่ได้เปิดก่อนนี่เสียเปรียบมากนะครับทีมลิเลียเนี่ยมาก็เดี๋ยวผมเก็บอาร์เธอร์ให้ได้ไม้ตายเลยดีกว่าแล้วก็ลิเลียนะครับไม่ได้นะก็ลดเกรดทิ้งไว้แล้วกันโอเคบอกเลย <laughs> บินแน่นอนตาหน้า โอเค อาเธอร์เรายังไงก็ถึกนะครับ แล้วลิเลียเขาเนี่ย damage คือยังไงก็ไม่มีนะ ถ้าไม่เขาไม่ debuff ไว้ก่อนนะ
あら、この程度なの？
โอเคครับ มาปิดเกมเลย น่าจะปิดได้นะแบบนี้ เรียบร้อย
これでまた一歩野望に近づいたわね。
โอเคครับ มารอบนี้เรามาเจอ เอาจริงน่ากลัวนะครับ มีทั้งป่า มีทั้งดัต แล้วก็ merlin ด้วยนะ merlin นี่ห้ามโจมตีนะครับ ก็ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเก็บดัตตัวใหม่ก่อนเลยครับ แจกของขวัญไหมครับ แล้วก็ ตั้งทอนไว้แล้วกัน มา น่าจะตายนะ โอเค <laughs> ลิเลียนี่มันเวอร์จริง
この程度なの？
เรียบร้อย
とことん抗ってやる。
โอ้โห ข้างหลังเขาเป็น elizabeth นางฟ้านะครับ อันนี้นี่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ
いい標本になりそうだ。
โอ้โดนห้ามโจมตีทั้งมือเลยครับอันนี้ โคตรกำ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารวมนะครับ โอเค แรงอยู่ แรงอยู่ อย่าโดน merlin merlin 2ใบครับ เอาจริง merlin นี่น่ารำคาญมากนะ โดนเองนี่โคตรเซ็ง โอเค ไม่เป็นไร เรียบร้อย ไม่ตายก็คือโอเคครับ มา เดี๋ยวเรารีบเร่งรวม ulti เลยครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวผมเคลียร์การ์ดเคียวเลยแล้วกัน 3 ใบครับ มา โอเค โอ้โห ตอนนี้ป่านี่เขากัน debuff แล้วนะ turn 3
いい標本になりそうだ。
การ์ด merlin เขาขึ้นมือดีมากเลยนะเนี่ย
諦めるのはまだ早いです。
stun เฮ้ย stun ลิเลีย โอเค ไม่เป็นไร ได้ครับแบบนี้ ก็มา เดี๋ยวผมต่อย เป็นป่าเดวันไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ตั้งโล่ไว้นะครับ ส่วนอีกใบนึงเนี่ย ผมก็ เราใช้อาร์เธอร์เลยแล้วกันครับ มา ตายไหม โอเค ป่าเกิดใหม่ ได้อยู่ครับแบบนี้ โอ้โห merlin นี่ขึ้นมือกี่ใบนี่เขามีแต่การ์ด merlin นะครับใช้
いい標本になりそうだ。
merlin 2ใบทุกรอบเลยนะจนถึงตอนนี้ โอ้โหโคตรเซ็ง ไม่เป็นไรทำอะไรไม่ได้ ก็ลดเกรดไปครับ แล้วก็น่าจะต้องรวมการ์ดไว้นะ โอเค หวังว่าเขาจะไม่มี merlin แล้วนะครับ โหถ้ามีอีกนี่ไม่ต้องเล่นแล้วนะจริงๆ <laughs> โอเค elizabeth ไซโล มา ต้องเก็บให้ได้แล้วล่ะแบบนี้ ป่าเดอวันเลยครับไป
決着をつけましょう。
เรียบร้อยไหม โอเค เรียบร้อยครับศัตรูยอมให้นะโอ้โหบอกเลยตานี้ยื้อมาก โอเคครับก็สำหรับคลิป PVP บวก Update ข่าวเล็กน้อยในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากที่ผ่านมา2คลิปนะครับผมบอกเลยเพื่อนๆลิเลียเนี่ยของดีจริงๆนะแต่ว่าถ้าจะเล่นลิเลียเนี่ยยังไงก็ต้องมีตัวละคร debuff นะครับติดไปให้ด้วยอีกหนึ่งตัวนะซึ่งถ้าง่ายสุดเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นเคียวนะครับก็ทั้ง2ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในตู้ปกตินะก็อาจจะหายากนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครมีลองเอาคู่นี้ไปเล่นกันดูได้ครับสนุกแน่นอนนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ในการสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの。